อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะทุกคน นี่ปลาหิวอาหารวิ่งรอบบ่อแล้วจ้า เราจะไปดูคุณตาให้อาหารปลากันนะคะ เช้าวันใหม่ค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ท้องฟ้าครึ้มๆ ตกมาเถอะฝน อยากให้ฝนตกจังเลย เทละ เทละ เสียงนกเสียงกา เจี้ยวเจ้า เจี้ยวเจ้าเลยจ้ะ นี่ มาแล้วค่ะ ได้ยินเสียงถังโป้งลงเป้งเลงมาแล้วจ้ะ เลี้ยงปลาดุก ห้าเดือน เดือนแรกให้อาหารเม็ดจ้ะ เดือนที่สองเป็นต้นไปให้อาหารสด อาหารสดก็คือรับมาจากโรงงานเลยนะคะ ไส้ไก่หัวไก่ คั่วกึ๋นคั่วตับจ้ะ อืม ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะ สี่เดือนใกล้ได้จับแล้วจ้ะ สี่เดือนห้าเดือนใกล้ได้จับแล้ว เราเทอย่างนี้ให้เขาได้เลย เพราะเขาตัวโตแล้ว โตแล้วกินได้แล้ว เราจะงดอาหารก่อนจับด้วยนะคะ อืม พอถึงกำหนดจับเราก็จะงด นี่ ตัวใหญ่มากแล้วค่ะ สองตัวโล สามตัวโลจ้ะ กำหนดจับวันที่ ยี่สิบนะคะ แต่ถ้าบ่ออื่นๆจับยังไม่เสร็จ โควต้าเขายังไม่หมดก็เลื่อนไปเรื่อยๆจ้ะ เห็นไหมคะ เริ่มตัวใหญ่แล้ว วางเป็นจุดๆรอบบ่อไปเลยค่ะ ให้แล้วก็เคาะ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 เขาก็จะตามไป ตามเสียงป้องล่องแป้งแรงไป ทำแบบนี้ดีนะ เขาแบบว่า กระจายไปรอบบ่อเองเลยค่ะ ถ้าเราบดละเอียดแล้วมาโยนให้เขานะเหมือนมันจะละลายไปกับน้ำ เหมือนเขาจะไม่ค่อยโตจ้ะ แต่ถ้าแบบแบบนี้เนี่ย เหมือนเขาแบบได้กินเต็มที่อะจ้ะ โตเร็วกินเต็มที่ เห็นไหมคะ ปลาเขาจะวิ่งวนกระจายรอบบ่อเลย วันนี้อากาศดีค่ะ รถอาหารมาช้า วันนี้ได้รับคิวจากโรงงานคิวสุดท้าย มาถึงเราตีห้าครึ่งเกือบหกโมงค่ะ ตีห้าสี่สิบแปด ไม่เป็นไรค่ะ อาหารยังสดอยู่ เพราะว่าเขาก็ออกจากโรงงานช้าเหมือนกัน อากาศวันนี้ก็เย็นสบายจะไม่ร้อน กินเยอะๆ กินเยอะๆ ใกล้ได้จับแล้ว นะคะ เขาได้ยินเสียงเคาะ เขาก็จะมุ่งหน้าไปฝั่งโน้นแล้วนะ ตัวใหญ่ไหมคะทุกคน อืม อันนี้คือบ่อที่สองจ้ะ บ่อที่สามเดี๋ยวเราจะไปกระจายอาหารช่วยคุณตานะคะ ปกติก็ให้ช่วยกันนะจ๊ะ วันนี้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ไปค่ะ บ่อนี้ตัวเล็กสุด ตัวเล็กสุดให้เยอะสุดค่ะ หกถังไปเลยค่ะ นี่ถังสุดท้าย แต่ก็ยังมีแบบหัวบดให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ให้ไส้อย่างเดียวมีหัวบดด้วย ไปจ้า ไปดูหัวไก่บดกันนะคะ เนี่ยวันนี้อากาศดีมาก ถึงอาหารมาสายก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไม่ร้อน ให้ได้ เขาจะมาเป็นถังๆอย่างนี้เลยค่ะ รับจากโรงงานมา แล้วก็ส่งตรงถึงฟาร์มเลยค่ะ ชุบ บดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แบ่งให้เท่าๆกันค่ะ สามถัง สามบ่อ หัวไก่บด นี่ ใกล้ได้จับแล้วจ้า เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฟาร์มอื่นเขาได้กำไร ฟาร์มละห้าหกตันนะคะ รอดูว่าเราจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะคะ จะได้กำไรเยอะเหมือนเขาไหม เป็นกำลังใจให้ฟาร์มสุวรรณชาติด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปให้อาหารปลาต่อก่อนนะ บ๊ายบาย